สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง PD Auto Car มีรถกระบะขวัญใจมหาชนมานำเสนอครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหารถที่คุ้มค่า และสภาพสวยๆ Toyota Vigo คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ นี่คือ Toyota Hilux Vigo 4 ประตู 3.0E PRERUNNER ปี 2009 นะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูยกสูงยอดนิยม สภาพสวยกริบ พร้อมใช้งานเลยครับผม เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับ เริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ กับหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันดี สภาพโดยรวมดูดีมากเลยครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ยังใสแจ๋วครับผม ตัวกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม ยังเงาวับ ไม่มีแตกหักครับ สภาพดีครับ โดยในรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเองได้นะครับ โดยมีช่องสำหรับติดตั้งไว้ให้แล้ว และจุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างก็คือ ช่องดักลมบนฝากระโปรงครับ ที่ให้ความดุดันและเป็นเอกลักษณ์มากๆครับผม สีตัวถังเป็นสีเทานะครับ สภาพสีโดยรวมยังเงาฉ่ำอยู่เลยครับผม มาต่อที่ด้านข้างนะครับ คันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ เข้าออกสะดวกสบาย ไม่ว่าจะนั่งโดยสารหรือบรรทุกของก็สะดวกสบายครับผม ตัวรถเป็นรุ่น Prerunner ยกสูงนะครับ เพิ่มความสูงจากพื้นถนนมากยิ่งขึ้น สามารถขับลุยได้สบายๆครับ คันนี้มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ช่วยให้ขึ้นลงสะดวกสบายครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมสวยงาม กระจกมองข้างก็สภาพดีครับ และมีคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วนะครับผม มาดูที่ช่วงล่างครับ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเลยครับ สภาพสวยเลยนะครับ พร้อมยาง Maxxis Bravo AT ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยครับผม ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ สภาพสีด้านข้างโดยรวมยังเนียนๆดูดีมากๆเลยครับสำหรับรถปี 2009 นะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมติดรถ สภาพสมบูรณ์ดีครับผม สวยใสไม่มีแตกร้าวครับ กันชนท้ายโครเมียมยังเงาสวย และตัวนี้มีแม็กไลเนอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพดีมากๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยจากการขนของเลยครับ ฝาท้ายสภาพดีไม่มีบุบครับ มาดูกันที่หัวใจของรถคันนี้ครับ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ 3.0 D4D นะครับ เป็นเครื่องดีเซล 3,000 ซีซี ตัวยอดนิยมครับผม ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน กำลังเครื่องที่ดีและแรงครับ สภาพห้องเครื่องโดยรวมถือว่าสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ เครื่องยนต์ดูแห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มให้เห็นครับผม ระบบต่างๆ ภายในห้องเครื่องดูสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้งานเลยครับ มาถึงภายในห้องโดยสารนะครับ สภาพภายในยังใหม่มากๆครับผม คันนี้ได้เบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพเบาะยังเต่งตึงอยู่ดูดีเลยครับ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารครับผม ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแบบมีรูระบายอากาศนะครับ นั่งสบายเลยครับ คอนโซลหน้าสภาพดีครับ ไม่แตกไม่ร้าวครับ พวงมาลัยใช้งานได้ดีครับ หมุนคล่องจับกระชับมือครับ มาดูที่คอนโซลกลางครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้งานง่ายทนทานครับ ระบบแอร์เป็นแบบหมุนใช้งานง่ายครับ มีวิทยุ CD MP3 ติดมาให้เรียบร้อยครับ ภายในสะอาดมากๆครับ บอกเลยว่าได้รถไปพร้อมขับพร้อมใช้งานครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ TOYOTA VIGO คันนี้ สภาพสวยคุ้มค่ามากๆเลยครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถมาดูรถและทดลองขับได้เลยครับผม สถานที่ดูรถ บางใหญ่ซอยกันตนา นนทบุรี ราคาขายเงินสดอยู่ที่ 229,000 บาทครับ หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ